ทันโลก Sci and Tech มองทิศทางการพัฒนาของเว็บไซต์พื้นที่ของข้อมูลบนโลกออนไลน์กับคำถามที่ว่าเว็บไซต์ยังมีความสำคัญอยู่หรือไม่ครับ วิเคราะห์มุมมองผ่านบรรยากาศในค่าย Young Webmaster Camp ครั้งที่ ยี่สิบ อ่านแนวคิดของเยาวชนรุ่นใหม่ต่อการสร้างสรรค์เว็บไซต์ และคุยกับคนในวงการนี้ว่าเว็บไซต์จะไม่มีวันตายใช่หรือไม่ครับ นับตั้งแต่เว็บไซต์เกิดขึ้นครั้งแรกโดยนักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ที่เซิร์นนะครับเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ครับมาจนถึงการที่ทุกคนได้เข้าใช้เว็บไซต์กันอย่างเป็นทางการก็คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม มาจนถึงวันนี้ผ่านมา สามสิบหก ปีแล้วนะครับที่เว็บไซต์เป็นพื้นที่ของการส่งข้อมูลระหว่างกันครับแต่ในยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีนะครับก็ชวนคิดกันว่าจะเข้ามาเปลี่ยนบทบาทของเว็บไซต์หรือไม่ซึ่งก็เป็นโจทย์ของค่าย วาย ดับเบิลยู ซี ครั้งที่ ยี่สิบ ในครั้งนี้ด้วยครับ ถ้าพูดถึงพัฒนาการของเว็บไซต์มาจนถึงปัจจุบันนะครับ เว็บไซต์ยังเป็นเครื่องมือสำหรับการสื่อสารในปัจจุบันมากน้อยแค่ไหนครับ
คือต้องบอกว่าตอนนี้ค่ะเราอาจจะคิดว่ามันมีหลายเครื่องมือเนาะทั้ง เอ ไอ เราก็ใช้กันหรือว่าโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะแอปพลิเคชันต่างๆ แต่สุดท้ายอะค่ะเว็บไซต์อะมันคือพื้นฐานของเทคโนโลยีที่มาสู่สิ่งเหล่านี้เว็บไซต์ในยุคแรกๆเลยเนี่ยมันก็เป็นตั้งแต่แบบเว็บบอร์ดเนาะที่แบบเออเข้าไปพูดคุยกันเฉยๆ ไม่มี interact อะไรมากนะคะ จนขยับขึ้นมาเรื่อยๆ แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ core ของเว็บไซต์อะมันยังคงอยู่เสมอเลยนะ ก็คือการเป็น Data เป็นข้อมูลที่สำคัญมาก ๆ ค่ะ รวมทุกอย่างไว้ บางครั้งเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันต้องมีแอปพลิเคชัน หรือเป็นตัวอื่น ๆ แต่แอปพลิเคชันหรือต่างๆอะค่ะ บางครั้งมันก็มีการกินทรัพยากรบางอย่าง แต่ว่าตัวเว็บไซต์เนี่ยทุกอย่างอยู่ตรงกลาง แล้วเราเข้าไป access เข้าไปหา แปลว่าไม่ได้จำเป็นต้องกินพื้นที่ของเราเยอะนะคะทำให้คนสามารถเข้าถึงได้ง่าย แล้วก็ นักพัฒนาเองอยากจะใส่อะไร อยากจะจัดเต็มแค่ไหนมันก็ทำได้มากขึ้น จากวันที่อาจจะแค่ทำได้แค่เข้าไปอ่าน จนเข้ามามี interact ได้นิดหน่อยแบบเว็บบอร์ดที่คุยกันถามไว้รอคำตอบอีก สอง วันค่อยกลับมาตอบว่ากันไป จนถึงสามารถที่จะ real time ได้อ่ะแล้วตอนนี้เหมือนกึ่งๆ จะเป็นซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งที่ทุกคนเข้าไปใช้งานได้
เอ ไอ เข้ามา interrupt การทำเว็บไซต์มากน้อยแค่ไหน
ในวงการเว็บเราก็มีการคุยกันในเรื่องนี้หลายภาคมากเลยนะ บางคนก็บอกว่า เอ ไอ จะเข้ามาแย่งเราเลยหรือเปล่า ทางฝั่ง dev เขาบอกเอ้ย เอ ไอ มันช่วยเขียนโค้ดได้เลยนะ เราจะยังไงนะคะ หรือว่าในฝั่งของคอนเทนต์เองเหมือน เอ ไอ มันก็ช่วยคิดคอนเทนต์ได้ แต่ต้องบอกว่าสุดท้ายอะค่ะ เอ ไอ มันขาด sense of human เอาแค่การ develop เนาะเราอาจจะบอกว่าเอ้ยเขาเขียนโค้ดเขาคิด logic ให้เราได้ แต่เขาเสร็จงานให้เราไม่ได้นะอ่าการที่จะเอามา connect เอามาประกอบกันเนี่ย ก็ยังต้องใช้ human อ่าที่เข้าไปในการจัดการตรงนี้นะคะ เอ ไอ อาจจะคิดคอนเทนต์ให้ได้ แต่คอนเซปต์ของคอนเทนต์ความเป็นเรียกว่า branding ของเราที่จะใส่ลงไป บางครั้งบางอย่างเรายังต้องมี มีการปรับแต่งว่านมองไปในเชิงของตัวช่วยมากกว่า ลดงานพื้นฐานบางอย่าง ลดกระบวนการทำงานบางอย่างให้ง่ายขึ้น แต่ว่ามันก็จะทำให้เราสามารถเปิดโลกหรือทำอะไรได้มากขึ้น จากที่ปกติอาจจะต้องแบบสามวันกว่าจะ research เรื่องนี้ได้ทำงานเรื่องนี้ได้ อาจจะลดเวลาลงมา
เว็บ Never Die อ่ามัน Never Die ยังไงครับ
เมื่อวานว่านเพิ่งมีคุยกับเพื่อนในเรื่องนี้เลยนะเขาแบบไม่ค่อยได้ใช้เว็บแล้วนะ แต่เอาที่จริงอะค่ะต้องบอกว่าในเบื้องหลัง background ของเกือบทุกอย่างบนดิจิตอลเลย มันก็ยังมีเว็บเป็น base อยู่ สุดท้ายอะค่ะมันอาจจะไม่ใช่คำว่าเว็บก็ได้นะ แต่มันคือโลกดิจิตอลทั้งหมด Data ทั้งหมดที่อยู่บนดิจิตอลคือสิ่งที่ เอ ไอ เรียนรู้ แต่การที่ Data จะขึ้นมาอยู่บนดิจิตอลได้เว็บก็คือ behind the scene ของทั้งหมด
ถ้ามองในอนาคต อย่างเด็กๆที่อยู่ข้างหลังเราตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นกำลังสำคัญที่จะขับเคลื่อนเว็บให้ Never Die ยังไงต่อครับ
เชื่อว่าน้องบางคนสุดท้ายอาจจะไม่ได้เป็นพัฒนาเว็บเป็นหลักนะ แต่ว่าในการที่มาเข้าค่ายตรงเนี้ยค่ะ เขาได้ฝึกในเรื่องของกระบวนการการทำงานในโลกดิจิทัล ในโลกแห่งความเป็นจริง ซึ่งตอนนี้ก็ต้องบอกว่าดิจิทัลไม่ได้อยู่แค่ในด้านไอทีหรือคนทำเว็บอย่างเดียวเนาะ แต่ว่ายังหลายอย่างอย่างว่ามีน้องค่ายรุ่นก่อนๆนะคะ บางคนตอนนี้เป็นคุณครูสอนร้องเพลงอ่าแต่ค่ายได้ใช้ความรู้ในการเรียนรู้ตรงนี้ค่ะ ไปพัฒนาเรื่องของคอนเทนต์ที่จะใช้ในการประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆนะคะ หรือว่ามีน้องๆบางคนที่เข้าไปทำงานอยู่ในหน่วยงานราชการ มีอาจารย์หลาย ๆ ท่าน ก็จะได้ใช้กระบวนการตรงนี้ค่ะ ที่ได้เข้าใจว่าในโลกการทำงานจริง ของวงการดิจิทัลเนี่ยมีอะไรบ้าง คนดิจิทัลของไทยอะค่ะไม่ได้ทำงานแค่ไทยแล้วเนาะเราเป็น world citizen แล้วทำงานอยู่ไทย ประชุมเที่ยงคืนกับอเมริกาอะไรเงี้ยเออน่าจะต้องเป็นเรื่องปกติที่เราจะต้องเจอแล้วค่ะ เพราะว่าต้องบอกว่าแพลตฟอร์มในไทยมีในระดับหนึ่ง แต่สุดท้ายอะค่ะ บางครั้งแพลตฟอร์ม global ก็มีที่เราสามารถเข้าไปถึงได้นะคะแล้วก็เขาก็ open ที่จะให้เยาวชนคนไทยนะคะเข้าไปจอยหรือเข้าไปต่างๆ หลาย ๆ คนค่ะที่ไปเติบโตที่ซิลิคอนวัลเลย์ ก็มี คือเราแข่งขันแค่ในประเทศไม่ได้แล้วแหละ เราน่าจะต้องแข่งขันในระดับโลกเลยค่ะ
ทักษะด้านดิจิทัลนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่สำคัญเพื่อให้คนที่พัฒนานั้นเรียนรู้และอยู่รอดนะครับท่ามกลางการพัฒนาของเทคโนโลยีทั้งในและต่างประเทศครับยังมีข่าวอื่นๆให้ได้ติดตามกันในสัปดาห์นี้ด้วยครับ อีซ่าเปิดเผยภาพขั้วของดวงอาทิตย์ทั้งเหนือและใต้ซึ่งถ่ายได้จากยาน Solar Orbiter นี่เป็นครั้งแรกครับที่เราได้เห็นขั้วของดวงอาทิตย์และจะทำให้นักวิทยาศาสตร์ได้เข้าใจกลไกของดาวฤกษ์มากขึ้นทั้งสนามแม่เหล็กวัฏจักรของดวงอาทิตย์และลมสุริยะครับ นักวิจัยที่มหาวิทยาลัยเซาท์ฟลอริดาพัฒนากับดักยุงที่ใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ เพื่อระบุพันธุ์ของยุงที่เป็นพาหะนำโรคได้อย่างรวดเร็วครับโดยหวังว่าจะเป็นอุปกรณ์แจ้งเตือนล่วงหน้าสำหรับความเสี่ยงในการระบาดของโรคที่จะเพิ่มขึ้นในพื้นที่โดยยุงจะถูกล่อเข้าไปในกับดักและกล้องจะระบุประเภทของยุงได้อย่างรวดเร็วครับ คุณผู้ชมติดตามข่าวด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมทางออนไลน์กันได้นะครับที่แฟนเพจ Facebook Thai PBS Science Tech ครับรวมถึงช่องทางพอดแคสต์นะครับที่เว็บไซต์หรือช่องทางต่างๆที่คุณกำลังรับฟังอยู่ครับและกลับมาติดตามทันโลก Science Tech กันได้ที่นี่ทุกๆสัปดาห์ครับ